พรรคภูมิใจไทยถอนตัวแล้วตบมือให้หน่อยครับที่ตบมือให้นี่ก็จะได้บอกว่าพรรคอื่นๆก็เตรียมตัวถอนทีครับบอกให้พรรคอื่นถอนมาเลยพรรคภูมิใจไทยถอนแล้วและพรรคอื่นคุณจะร่วมกับคนขายชาติแบบนี้ได้เหรอครับแล้วคุณคิดหรือว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมันจะอยู่ยืนยาวและยันยั่งยืนยงอ่ะคิดเหรอครับกรณีคลิปหลุดอุ๊งอิ๊งกับสมเด็จฮุนเซน ก็บอกให้รู้แล้วว่าคนทั้งประเทศคิดยังไง นายกรัฐมนตรีเป็นคนแบบไหนคิดยังไงกับประเทศไทยและพวกคุณพรรคร่วมทั้งหลายยังจะยืนหยัดร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเพื่อบริหารประเทศให้มันย่ำแย่และย่มจมอีกเลยครับพี่น้องที่เคารพดังนั้นเราต้องบอกกับพรรคร่วมทั้งหลายว่าถึงเวลาแล้วลาออกถอนตัวเถอะปล่อยให้พรรคเพื่อไทยมันอยู่เป็นคนพรรคเดียวเถอะท่านไปไปร่วมกับพรรคกัมพูชากับฝั่งเขมรดูครับพี่น้องที่เคารพอย่ามาบริหารประเทศไทยต้องบอกให้เขาถอนตัวให้อุ้งอิงอยู่คนเดียวดูสิมึงจะอยู่ได้ไหมรัฐบาลเสียงข้างน้อยเราก็ต้องพูดกันทุกวี่ทุกวันครับพี่น้องที่เคารพในกรณีเขมรลุกล้ำอธิปไตยของคนไทยและมีทหารเข้าไปผลักดันกอบกู้ศักดิ์ศรีให้กับคนไทยแต่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยกลับบอกว่าทหารเป็นศัตรูอย่างนี้มันใช้ได้เหรือครับสมควรจะลาออกไหมตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่ยุบสภาอุ๊งอิ๊งต้องลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวนี้ต้องลาออกเดี๋ยวนี้ครับปล่อยให้คนอื่นก็ทำกันไปในเมื่อคุณทำงานไม่ได้สายตาไม่ยาวไกลภาวะผู้นำไม่มีอุณหภูมิความเป็นกุลสตรีมันก็เหลือน้อยนิดเต็มทีแล้วครับอุ๊งอิ๊งตั้งนั้นอย่ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยครับพี่น้องมันจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศชาติอย่างใหญ่หลวงนะครับภูมิใจไทยลาออกเราเห็นกันแล้วชัดเจนแต่พรรคอื่นจะออกไหมถ้าภูมิใจไทยออกหกสิบเก้าเสียงมันก็ยังอยู่ได้แต่เสียงปริ่มปริ่มน้ำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพี่น้องเขาเรียกงูเห่างูเห่าในสภาค่าตัวเป็นห้าหกสิบล้านนะครับตบมือโหพวกหาเหวหล่อนี่เลยครับให้เป็นสสไม่เอามาเป็นสพลและตอแหลไปด้วยซ้ำกลายเป็นงูเห่าที่ราคายิ่งใหญ่อยู่ในทำเนียบย่อยโทษครับอยู่ในทำเนียบและอยู่ในสภา